สวัสดีค่ะอยู่กับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะใครที่หารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะวันนี้จะพามาดูรถเจ็ดที่นั่งนะคะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะเป็นตัวท็อปทั้งสองคันเลยนะคะราคาพิเศษทั้งสองคันด้วยนะคะวันนี้นะคะก็จะพาดูเป็นรถ Toyota Sienta นะคะรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะคะมีปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะตัวท็อปนะคะถือว่าได้ออปชั่นมาจัดเต็มมากๆนะคะถือว่าได้รถครอบครัวที่เหมาะมากๆบ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุนะคะใช้ตัว Toyota Sienta นะคะขึ้นลงสะดวกนะคะขึ้นลงง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเดี๋ยวคันแรกเกจะพาดูจะเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็น Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบ นะคะไล่ได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เก้าพัน ต้นๆประมาณนี้เลยนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะก็ถือว่าให้ออปชั่นมาดีนะคะโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะไฟหน้านะคะแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะถือว่าได้หน้าโฉมที่ใหม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเกดจะเปรียบเทียบให้กับปี สองพันสิบเจ็ด ให้ดูนะคะหน้าโฉมนี้นะคะถือว่าได้หน้าโฉมที่ใหม่ขึ้นนะคะได้เป็นตัว V นะคะแล้วก็ด้านหน้าของตัวรถมีกล้องหน้าให้ด้วยนะคันนี้นะคะรถปีใหม่ๆนะคะมีกล้องหน้าให้ด้วยถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้นะคะรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนสองซึ่งเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะด้านหน้าของตัวรถฝากระโปรงไม่มีร่องรอยบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมให้มาคมๆเลยนะคะสภาพเดิมมีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าด้วยนะคะส่วนตัวยางนะคะได้เป็นขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะเป็นยางกุดเยียนะคะถ้าเป็นยางเดี๋ยวเกดเช็คยางให้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคันนี้นะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วนะคะแล้วก็ด้านในซุ้มล้อนะคะไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆได้รถโครงสร้างเดิมด้วยนะคะแล้วก็กระจกรถทุกบานนะคะยังเป็นโลโก้ของ Toyota อยู่นี่ ให้ดูตรงนี้ได้เลยนะคะโลโก้ของ Toyota ยังอยู่ครบๆบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะคะถือว่าได้รถเจ็ดที่นั่งที่มีความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะด้วยขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนี่เป็น หนึ่งจุดห้า วี นะคะถ้าเป็นตัว V นะคะเขาจะเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะด้านในนะคะก็ถือว่ากว้างขวางนะคะสะอาดสะอ้านด้วยนะคะคอนโซลหน้านะคะให้แอร์แบ็กมาหลายใบแล้วก็สะอาดสะอ้านเป็นสีดำนะคะหน้าจอมีให้พร้อมแอร์ออโต้มีให้นะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มด้วยนะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะคะนี่นะคะให้ดูด้านใน กว้างขวางนะคะแอร์หลังแอร์หน้ามีให้หมดเลยนะคะดูซอกเสาบีนะคะซอกเสาบีมอกนะคะแผ่นเพจยังอยู่ครบๆด้วยหัวน็อตเดิมๆให้มานะคะคันนี้นะคะเขาได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะนี่เลยนะแล้วก็ด้านในนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มมาแบบนี้เลยกว้างขวางมากๆนะคะใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะแจ้งเก๋ได้เลยนะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะหน้าจอเขาก็มีให้นะคะบ้านไหนนี่มีเด็กเล็กมีเด็กเล็กผู้สูงอายุนะคะหน้าจอก็ตรงนี้สามารถดูการ์ตูนดูหนังได้เลยนะแอร์หลังมีให้พร้อมใช้งานได้ปกติเลยนะคะสนใจทักกันมาได้เลยเบาะเขาแถวสามสามารถซ่อนมาที่แถวสามได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูกัน คือพื้นที่เขาจะกว้างขึ้นนะคะการพับเบาะนะพับเบาะแถวสามนะคะจะลงไปซ่อนอยู่ที่ด้านล่างของแถวสองนั่นเองนะคะก็จะมีพื้นที่สเปซในการใช้งานเยอะนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าได้รถออปชั่นดีๆนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งครอบครัวนี้บอกได้เลยว่าสบายสะดวกมากๆนะคะบ้านไหนที่มีเด็กเล็กก็แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะด้วยรถของเขาโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะซีลยางเดิมให้มาแบบนี้เลยนะคะถ้าใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ราคานี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง ประมาณนี้เลยนะคะรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะคันนี้ก็ได้เซ็นเซอร์หลังมาสองจุดด้วยนะคะกล้องหลังก็มีให้เมื่อกี้พาดูมีกล้องหน้าด้วยนะคะกระจกด้านหลังไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะคะเป็นรถออปชั่นดีที่น่าสนใจมากๆเลยนะนี่ประตูนะคะก็นี่ได้เป็นสองฝั่งนะคะขึ้นลงง่ายขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกนะคะเป็นรถที่น่าใช้เลยนะสำหรับ Toyota Sienta คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะกับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะได้มีมีประวัติการเช็คศูนย์นะคะทุกระยะเลยแล้วก็มีการเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคันถัดไปนะคะเราไปดูปี สองพันสิบเจ็ด บ้างนะคะสำหรับคันนี้ได้ราคาพิเศษนะคะต่างกันกับคันเมื่อกี้อยู่แสนหนึ่งนะคะคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปอีกคันได้สีบรอนซ์เงินนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะแล้วก็ด้านหน้าเขาจะแตกต่างกันนิดนึงให้ดูเปรียบเทียบนี่เป็นหน้าโฉมเดิมนะคะปี สองพันสิบเจ็ด หน้าโฉมจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ หน้าโฉมจะ all new มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนี่นะคะให้ลูกค้าเลือกดูได้เลยนะคะว่าชอบเป็นรุ่นไหนนะคะถ้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเขาก็จะได้ลดราคา ถูกลงนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นี่คันนี้เลย เลขไมล์อยู่ที่แสนถ้วนนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นดี น่าใช้งานราคาประหยัดนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านหน้าของตัวรถนะคะ คือคือ รถเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆให้มานะคะ ไม่มีร่องรอยบุ๋มใดๆนะคะ ถือว่าเป็นรถที่แลดูใหม่มากๆ สีบรอนซ์เงินนะคะ ใช้ยังไงก็ไม่เก่านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เกณฑ์แนะนำเลยนะ ได้เจ็ดที่นั่งนะคะ ได้เจ็ดที่นั่งรถขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กระจกรถทุกบานเขาก็ยังเป็นของ โตโยต้า อยู่นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อย มาดูด้านในนะคะ ถ้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ด้านในของตัวรถเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ นี่เขาก็จะได้ไปถึงปี สองพันสิบเก้า ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเป็นคอนโซลด้านในนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ไปถึงปี สิบเก้า เลยนะคะ หน้าจอมีให้พร้อม แอร์ออโต้มีให้นะคะ ทุกอย่างก็ถือว่า perfect ในเรื่องของการใช้งานมากๆสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งด้วยนี่ สะดวกสบายมากๆนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สำหรับครอบครัวนะคะ กว้างขวางเบาะพับได้ custom ได้วางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะ คันนี้นะคะเบาะหนังสีน้ำตาลสลับสีดำนะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ หน้าจอเราก็มีให้นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มีหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ มาดูกันว่าคันนี้เขาพับเบาะไว้แล้วนะคะ พับเบาะแถวสามลงไปแถวสองนี่ไง นี่นะคะ เบาะแถวสามนะคะ สามารถซ่อนที่แถวใต้แถวสองได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะคะ วางข้าววางของวางต้นไม้ยังได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างมากๆ รถคันนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ใครหาอยู่นะคะ เก๋แนะนำเลยนะสำหรับ Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปคันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนราคาดีด้วยนะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักเก๋ได้เลยนะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ มั่นใจได้นะคะ แล้วเป็นรถที่ขึ้นลงง่ายมากๆนะคะ ขึ้นลงง่ายมากๆ นี่ให้ดูเลย สไลด์ไฟฟ้าสองฝั่ง บ้านไหนมีผู้ใหญ่นะคะ คนแก่นะคะ ผู้สูงอายุขึ้นง่ายนะคะ แค่ก้าวขาขึ้นนิดเดียวนะคะ ก็จะทำให้ไม่ปวดขาแล้วก็ขึ้นลงสะดวกนั่นเองนะคะ ใครสนใจรีบทักกันได้เลย เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ออปชั่นจัดมาให้เยอะมากๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ push start มีให้ แล้วเปิดประตูเราสามารถควบคุมเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าให้ความสะดวกสบายนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันเลยนะคะ สนใจสำหรับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ทั้งสองคันนี้นะคะ ติดต่อเกมาด่วนได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง แอดไลน์มาคุยกันนะคะแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ เกส่งข้อมูลส่วนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของตัวรถ หรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมเก๋ส่งให้นะคะ แล้วซื้อรถกับทางเพชรยนต์ได้อะไรบ้างนะคะ warranty หลังการขายมีให้ มีการตรวจรถให้ด้วยนะคะ เช็คในเรื่องของยางปีเก่านะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาในเรื่องของการซื้อรถกับเก๋ได้เลย ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้ว มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ถือว่าสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้แน่นอนนะคะสนใจคันไหนนะคะ หรือว่าทั้งสองคันนี้รีบติดต่อเกมาด่วนได้เลยนะคะ ได้รถดีๆไปใช้งานกันแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ